ขอกินเบียร์ขวดดิ
เหมือนกัน
โอเค
ขวดเดียวพอพี่
พอน้อง เดี๋ยวไอ้พวกที่ท่าเรือมันด่าเหรอ
ไม่เมาหรอก
ลองไหมล่ะ กับกูไหมล่ะมึงอะ
ไม่คือคือถ้าพี่ดีดคอผมอะเสียงดังเป้งเป้งเป้ง
เอาเฮียอะไรไปยัดคอ
มาลองก่อนกูบอกแค่นั้นแหละว่ามาลองก่อน
จะหนีนอนกูตบด้วย ไม่ตบตัวเองเพราะกูชอบหนี
หนีบ่อย
อ้าว
อ้าว <laughs>
โทษทีเพื่อน
พวกมึงเห็นภาพวาร์ปกันปะ
สวย
แค่นั้นแหละ
ภาพวาร์ปกันปะ
สวย
จริงวันนี้ก็มาไม่ได้นะแต่ว่าประเทศมันปิด
ครับผมครับโทมัสครับ
จะได้รู้ว่าต้องรอไหมต้องให้ดุใช่ไหม
ใจเย็นพี่กำลังไปจะถึงแล้ว
มันมันคิดคำด่ามึงอยู่ไอ้ Billy แม่งไม่ตอบคิดคิดคำด่าอยู่เยอะกูนะ
ด่ามาผมสวน
พูดอีกดิพูดอีกพูดอีกดิมึงพูดอีกดิ
พี่พี่ผมพี่แล้ว
โอ้ยทีเดียวรู้เรื่องน้อง
อะไรไปครับพี่
เอาอีกดิเอาอีกดิเอาอีกดิ
เก็บรถอยู่นะพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
ออกเรือเลยต้องรอแม่งละ
ถอนได้ไหม
เนี่ยเนี่ยแล้วมึงก็เดินไปบอกข้างๆมัน
ถึงแล้วพี่ถึงแล้วพี่
ไม่มึงถามหมอยังว่าเป็นอะไรอ่ะ
ไปหามาแล้ว
ถึงแล้วครับพี่
ขับเรือนะแค่นั้นแหละ
ถึงแล้วพี่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเพื่อน
ถึงแล้วพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อเลยครับ
พี่ผมมาแล้ว
เพื่อนเพื่อนมาแล้วถึงแล้ว
มาแล้วนี่
เพื่อนเพื่อน
พี่สองเออ
มันมีท่า
เฮ้ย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 นั่นอีกนั่นอีกเฮ้ย
ไม่เยอะ
ไอ้เหี้ย Billy สัตว์ไอ้สะทุนไอ้เหี้ยเว้ยไอ้เหี้ยพกตายเหรอไอ้สัตว์ถ้ากูตกไปทำไงไอ้สัตว์
เหลือเฮ้ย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 
แม่งก่อนหน้าเรือ
ไม่ได้แต่ขยะลงสะทุนชาติหมา
ใจเย็นพี่ใจเย็น
กะหรี่จริงเหี้ย
เอ้ไม่ได้
กูไม่ตกแล้วไอ้เหี้ยแม่งกระตุกไอ้สัตว์
ในนี้ดิดิตอ
กูว่ายน้ำรอ
เออแล้วแต่มึง
อุ้ยในน้ำมีตัวอะไรวะดูไม่รู้
ขยะขยะอยู่ในน้ำจะตกจะตก
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ตัวเหี้ยเขาว่ายน้ำทะเลด้วยเหรอ
ใครปล่อยตัว
ปกติเห็นในคลอง
โคตรพ่อ
น่าแจกใบเนาะ
ก็เอามายัดตัวกูดิ
ตัวมึงยัดได้เหรอดำขนาดนั้นนะมันจะเห็น
ไอ้เหี้ยแก่นี่ปากดีนะครับ
เฮ้ยอย่าว่าป้าผม
เอาอีกตัวไม่ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวให้มันสอนเล่นมีดป่ะมีให้ Billy สอนป่ะ
ไม่ต้องสอน
มึงเห็นสภาพมาเล่นมีดป่ะ
ไม่ไม่แต่เขาแพ้ผมนะคนเนี้ย
เอาไหมกูถาม
ไม่
ไม่สัตว์ เอาเลยป่ะ
มึงเอางี้ป่ะล่ะมึงเล่นกันตรงเนี้ยแพ้ก็รอเพื่อนตกปลาเสร็จค่อยไปชุบ
โอ้โหเออไอ้สัตว์ก็ก็เห็นพวกมึงลุมกันแล้วมันเหลือตัวเดียวเองคือกูไม่ได้กูไม่ได้จะ
ไม่ใช่มึง
เลยพี่ผมด้วย
เฮียนี่
เอาเลยพี่ผมด้วย
กินไปเถอะมึงอะไอ้สถุน
นายกบ้าจิบบ้าหี
ฮะกูไปบ้าตอนไหนคะ
เอ้าอันนี้พี่ร้อนตัว
ก็บ้าอยู่ตลอดอะ
ที่มึงบ้ากูยังไม่พูดเลยนะไอ้สัตว์
ไปกันต้องตีดูซะไอ้ตะถุน
กูไม่ไป
หาคนขึ้นเรือไว้คนหนึ่งนะสามนาทีเรือลง
พี่มีไงพี่มีตกปลาไม่ได้เหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ผมชอบพี่มาก
มึงเอามันลงเรือไปดิมันนอน
เฮ้ยใครควรตีกูขับเรือกลับ
อะไรแก๊งมึงอยู่แก๊งไหนนะ
สูตรเทา
สูตรเทาแก๊งอะไร
เค เจ พี่
แค่ตอนแรกปะ
มาแค่ตอนแรกใช่
ไม่แต่ตอนมันมีตอนหนึ่งที่กูอ่ะจอดจอดรถจะไปตัดผมตีแปดหน้าร้านแล้วอยู่ดีอ่ะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
แล้วก็ก็เลยแยกกันไปแต่ที่กูเข้าไปตัดตัดผมอยู่แล้วแม่งก็ขับมาชนรถที่ไม่ที่กูจอดไว้
อ๋อ
แล้วกูก็ตามบัมแม่ง
เหรอ
ก็เรียกไอ้มีมาแล้วก็บัมรถแม่งจนพังอ่ะแล้วก็ปาดไปทีนึงแล้วก็แยกย้าย
มึงเป็น เอฟ ซี No Comment มานานแล้วเหรอ Billy
อะไรนะ
ไม่น่าอะไรเหี้ยแม่งแม่งถึงบอกว่าอยากเข้าแก๊งพวกเราไอ้เหี้ย
โอ้ตอนนั้นผมกำหมัดจัดอ่ะ
เพิ่งมารู้เหรอว่ามึงขับผิดเลน
ใช่ผมเพิ่งมารู้ว่าขับผิดเลนเขาถ่ายรูปผมลงทวิตอะพี่แล้วเขาพิมพ์ว่าไอ้เฮียนี่ no name จัด
กำหมัดจัดอะ
ทำไมขยะมันเยอะจัง
เฮ้ยมึงคิดไงมึงถึงจะมาเข้าแก๊ง No Comment วะทั้งๆที่มึงก็ไม่ค่อยชอบ
น่าจะไม่ผมไอ้นี่ไงพี่แบบตอนนั้นผมผิด
พลาดคือแม่งตก
ผิดเองอะ
ดีแล้วได้ขยะ
ทำทรงสำนึกนะไอ้เหี้ย
เกือบสี่สิบอันน่ะ
ตรงนี้ดูบุหรี่ได้ไหมเนี่ยที่ดูตรงนี้ดูบุหรี่ได้ปะ
ไปกันต้องตีไปท่าปะ
กูสิบห้าโล
เอาให้เต็มปอดจัดแบบเต็มสูบ
เฮ้ยเอาอย่างงี้
แล้วมึงก็นอนใต้ท้องเรือ
จะด่าผมก่อนไหมไม่เอาไม่กล้า
แล้วมันจะมาเล่าหรือทำเหี้ยอะไรวะ
อันหนึ่งสามตัวละ
กูอยากสูบจัดอะน่าจะลงแดง
นี่นอนดึกแม่กันตีแล้วไอ้สัตว์ร้องอยากจะดูบุหรี่
เอาไอ้เหี้ย
โอ้
ไม่เดินไปเลย
ตกไปอยู่พี่ คนตกไปอยู่ อะไรอ่ะก็คนตกไปอยู่ไม่ทำ
เสียงใครนี่
ไอ้เหี้ยมึงได้ยินเสียงวานน้ำลึกปะ
กูตกปลาวานได้
เมย์ได้ไงอะไอเดหรือแทงสั้น
อนิเมะ
ตกปลาวาน
ตกปลาวานได้แล้วอะ
วานน้ำลึกจัดอะ
ได้ยินเสียงปลาวานอีกยาว
บ้า
ดูมันดูมันดูเฮียตา
ทองกระดาทองกระดา
หลอนยิบหาย
เสียงโลมาที่ไหนเสียงปลาวานที่ไหนกันนะ
โอ้เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้ ดูอยู่
แต่กูตกปลาวานอีกรอบนึงไอ้สัตว์
ไม่ไม่ ก่อนไง
เอ้า
ไอ้เหี้ยตายแล้วเหรอขอพูดไปดิ
ไม่มี
มึงขอพูดมาดิไม่ไม่คือเขาปาดผมในบิดเท้าไง
ไม่มีไอ้ต้าด้วย
ทำตรงมันก็ตกอ่ะทำตรงด่ากูในบิดเท้านะไอ้เชี่ย
ไอ้เชี่ยนี่ใช่เอดีแบบไอ้ต้า
ทำตรงมายืนบัฟกูบนรถด่ากูโนเนมนะไอ้เชี่ยนี่
ไอ้เหี้ยต้าปะไม่เล้าหลีอ่ะ
ไม่คนตายมันจำความไม่ได้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
สบายสบาย
วันนี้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 มึงรู้จักยังถามมันดิ
รู้จักกูยังอ่ะกูมีเนมยังอ่ะตอนเนี้ยฮะกูมีเนมยัง
ได้
ถามนะโอ้ยตอบมันหายไปไหนวะโอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นไม่กูถามเนี่ยกูมีเนมยัง
เฮ้ยเหี้ยแม่งยกศพด่าด้วย
เขาเขาจะไม่มาด่าผมย้อนหลังใช่ไหมพี่
ไม่มันจำไม่ได้มันจำไม่ได้จำไม่ได้
โอเค
เราด่าคนสลบ
จริงเหรอพี่เรื่องหวั่นๆละ
มันจำความไม่ได้น้องชิวๆเลย
ไม่ได้หรอก
เชี่ยนี่ด่ากูโดนเนมแก๊งกูแม่สีแค่นั้นแหละแม่สีสองแม่สีอะ
เอาละเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาเลยนะพี่
เรียบร้อยสบายใจจำไม่ได้หรอก
ถ้ามันแทงมึงถ้ามันแทงมึงมึงแจ้งเลย
พี่พี่หลบหน่อย
มันตื่นมาน้องรักเหมือนเดิมอ่ะ
เขาจะไม่ว่าผมใช่ไหมพี่
ไม่ว่ามันมันไม่ว่าเองมันจำไม่ได้มันจำไม่ได้ตกปลาเลย
จำไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ไอ้มีไปไหนมา
ไปชื่อเลย
สวัสดีพี่
แม่ง
พี่พี่
พี่อยู่นั่นน่ะ
พี่พี่พี่เลิฟไปไหนมา
ตอบ
ไม่มายืนตกปลานี่
มีเอดีใช่ป่ะ
หันหน้าไป
อะไร
ยืนไปตกปลาไปไม่น้องตกปลาไปไม่เป็นไรพี่ไม่จำอยู่แล้วน้องตกปลาไปตกปลาไป
เฮ้ยพี่
ตกไป
พี่จำความไม่ได้หรือเปล่า
ก็ไม่ได้จำอะไรได้น้องก็พี่บอกให้ตกไปไง
คือแบบโคตรเสียวหลังอะตกปลารอบแล้วยืนเอียงได้ไหมพี่
ไม่หันหลังตกปลาไปมึงอ่ะนี่นั่นแหละพี่ไม่รู้พี่จำอะไรไม่ได้อยู่แล้วน้องพี่จำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรน้องตกปลาไป
พี่มี เอ ดี หรือเปล่า
ตกปลาไปกูถามว่าตกปลาสัตว์กูถามตัวพี่อะไรกูตกปลาไป
มีเบาๆหน่อย
แต่พี่ดังคนเดียวพี่รู้ตัว
ไม่ต้องเสือกตกปลาไปไอ้หัวแดงตกปลาไปน้องเรื่องที่มันแล้วก็ให้มันแล้วไปน้อง
อ๋อโอเคพี่
ไม่อันนั้นไอ้เรื่องรถชนเรื่องปั๊บเรื่องเก่าแต่เนี่ยเรื่องใหม่ตกไปน้องตกไป
เรื่องใหม่นี้เรื่องอะไรพี่
ตกปลาไปน้องหันไปตกปลาไป
คนที่มีเบาๆหน่อยคนคนบนเรือเขาสงบกัน
น้องมอพอ
ไม่พอใจก็ลงเรือไปสัตว์
พี่พี่ไปเดือดใครมาเนี่ยผมเห็นเขาตกปลากันขับขับคำขันทันแล้ว
เชี่ย
แล้วพี่มายืนตกหลังผมทำไมอ่ะ
ก็พี่ดีใจน้องตกปลา
เบ็ดมันจะบั๊กเอานะ
ไม่บั๊กตกไปน้องตกไป
เชียนี่ด่าแล้วเดินหนี
มึงเสือกเหี้ยอะไรสัตว์
ตาย
ก็ไปตายซะไอ้เหี้ยไม่สนใจก็ผูกคอ
แม่งอารวาสจังวะ
ที่เขาเข้ามาหามึงแล้วบอกว่าไอ้ตาสู้
แต่
ผมจำมาที่พี่เข้ามาบอกผมว่าไอ้ต้าสู้ๆแล้วได้นะ
ยังมายืนขวางทางเดินเบ็ด
อย่าเกะกะได้ปะพี่พี่ชัย
นี่อันนี้เรียกขู่อันนี้เรียกขู่ อันนี้เรียกว่าขู่อย่าพูดเยอะ
หน้าแตกกันละแม่งหน้าแตก
อันนี้ขู่ตั้งใจ
กูก็เลยเกสัต
นี่ขู่งี้ในบิดไม่ได้นะนี่ นี่ไงล่ะ
ไอ้สัตว์พูดเยอะ มึงไอ้ต่อยสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรกูถาม ไอ้เหี้ยไหวปะไหวอะกูปะ
พี่
มึง normal ดิ
เอาดิ
มันเหลือ เอ ดี อยู่อันเดียวอะคนชุบคือไอ้ป้อมเลือกเอาว่ามันจะชุบใคร มึงว่ามันจะชุบใครถ้ามึงตายอะ
มึงแค้นกูเหรอไอ้สัตว์แค้นกูมากไปอ่ะ มึงแค้นกูมากปะ
เหี้ยแม่ง
แม่มึงแทงกูข้ามประเทศหน่อยสัตว์แค้นกูมากไปอ่ะ เดี๋ยวกูตอบเหี้ย ก็ไปชุบข้างหน้าสิเหี้ยมาตรงนี้มันชุบไม่
มันวิ่งไปไม่ได้โง่
โง่
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นผิดคนไรสัตว์แม่งซ่าไง
จะรีอยู่แล้วเนี่ย
กูก็
โอ๊ย
ก็เพิ่งสิบโลเหมือนกัน
เฮ้ยมึงแค้นเหรอไอ้สัตว์
ไม่พี่
เหี้ย
มือโดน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 
ไอ้ Billy ส่งข้อความหากูว่าแข่งได้พีเอดีอีกหนึ่ง
มึงแค้นกูมากปะ
ไม่ใช่
มึงแค้นกูมากไปสัตว์
พี่เชื่อคำคนเขาพูด
ไอ้เหี้ยนี่แค้นข้ามประเทศนะครับ
ไอ้ Billy เองพี่แทงใครวะน้อง Billy เองพี่แทงใครอ่ะ ไม่พี่ไม่รู้ให้แทงใครแล้ว
บ้าพี่ผมพิมพ์เล่น
ไม่แล้วก็ไม่บอกว่าห้ามพูด ขอโทษน้องโทษที
อ้าวไอ้เหี้ยนี่เต้นหาเหี้ยอะไรไรสัตว์
มันไม่เป็นไร
เรือหน้ามันชุดแปลกๆนะพี่
นั่นดิเนี่ย
ไอ้ไม่ขึ้นทะเลมันขึ้นลมมันแรง
อ๋อลมมันแรง
เฮ้ยอันนี้เรือใครนะ
เรือไอ้สวยไอ้เด
ลมชูเอเรือชูชีพอยู่ตรงไหนอ่ะจะได้ไป standby ไว้รอเวลา
นี่ไงห่วงยางนี่ข้างๆนี่
ยืมไว้ก่อนเลยนะ
ห่วงยางเฮี้ยนี่จมอย่างเดียวเลยนะไอ้สัตว์ ไม่มีไม่มีคำว่ารอดนะ
ไม่เกาะเกาะถ้าตีนติดนี่คือลงไปถึงใต้สมุทรเลยนะบอก
ไม่พี่
ห่วงยาง
มึงเห็นคนจมน้ำมึงโยนเฮี้ยนี่ลงไปมันตายเลยนะ
โยนโยนจะโยน
หักอะ
โยนจะโยนโยนให้จับไอ้เหี้ยโยนใส่
ห่วงยางอันเนี้ยห่วงยางใหญ่
อันเนี้ยห่วงยางแต่ผมว่าห่วงใย
ไอ้
น่ารักมากมั้งไอ้เหี้ย
กูโดนแทง
แต่ป้อมแถวนี้ไม่มีผู้หญิงเพื่อนไม่ต้องไม่ต้อง damage ขนาดนั้นเพื่อน
โอ้ที
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยบังกูด้วยบังกูด้วย
โอ้ย
พี่ป้อมกำลังจะไปฆ่าคุณ
มาแล้วอ่ะ
ป้อมเดนเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่มีผู้หญิง
ผมไม่มีเฟน
ป้อมอย่าป้อม
อย่า
ป้อมอย่า
เรือเรามีแต่นักรบอะ
ป้อมไม่ต้องป้อมอย่าแคทไม่อยู่
ไม่อารมณ์แบบว่าไปลงอาหารแล้วเจอสาวที่ชอบแล้วแกล้งตบหัวเพื่อน เพื่อนแซวแล้วตบแรงๆอ่ะ แล้วก็ทำตรงแบบไม่เขินอ่ะ
โอ้ย
แม่งอารวาสยัด
เฮ้ยอย่าละวะอย่าละวะ
แต่ว่าเหี้ยอะไรวะแล้วก็ตบหัวเพื่อนโชว์ แล้วก็ทรงมุดจิตเดินไปหยิบเข่า ใช่ป่ะทรงนี้ป่ะทรง power เลยป่ะ แล้วพอเพื่อนไปแซวอีกรอบหนึ่งก็บอกมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์มันก็ต้องตีกูไปแม่งเลย ทรงนี้เลยป่ะ แล้วพอกินข้าวเสร็จก็เดินผ่านครับเพื่อนแซวอีกก็ตบหัวเพื่อนแล้วก็เดินไปอีก เป็นเหี้ยอะไรวะพูดเหี้ยหนาวะ พูดอะไรหนาวะไอ้สอด
เดี๋ยวถึงฝั่งเดี๋ยวผมแทงให้
เอา
เอาดิเอาดิเอาดิน้อง
พี่ได้ยินด้วยเหรอ
ไม่ได้ตึงนะ
ไม่ผมเปิด whisper นะ
ชิบหายแล้วเป้าหมายได้ยินหมดอ่ะตอนนี้
ไม่แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย Billy เขาเขามาแพร่มเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูตบ
อะไรพี่
อะไรเมื่อกี้มึงพูดอะไรกูได้ยิน
เปล่าพี่
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้
อย่าลำกันเพื่อนอย่าลำกัน อย่าลำกัน
โอ้ยเรือชน
ขี่เรือชนมาเลยขี่เรือเรือชนมาเลย